ปัญหาเรื่องการเก็บข้อมูล ซึ่งในโทรศัพท์มือถือของเรา มีที่เก็บไม่เพียงพอ หรือ Memory Card ของโทรศัพท์หน่วยความจำไม่พอ ส่วนใหญ่ creator ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องการเก็บคลิปวิดีโอเรื่องรูปภาพ มีตัวช่วยครับ คือเราใช้ตัว Flash Drive ตัวนี้ มาเก็บเพิ่มเป็นที่เก็บเพิ่มให้เรา ตัวนี้จะมีความจำตั้งแต่ 32 จิกขึ้นไป เราก็หาที่มีหน่วยความจำเยอะๆหน่อย อย่างอันนี้ก็ 256 จิก วิธีการใช้ก็คือเสียบอยู่ใต้โทรศัพท์ของเรา มีช่องเสียบเป็น Type C ถ้าใครเป็น iPhone ก็ใช้เป็นรูปแบบของ iPhone ไป ถ้า Android ก็ใช้แบบ Type C ตัวนี้ หาซื้อได้ตามร้านขาย mobile ขายมือถือก็มีครับ พวก accessory ทั้งหลาย ตัวนี้ก็เอามาใช้เสริมนะครับ วิธีการใช้ก็คือ Flash Drive เนี่ยจะอยู่ในไฟล์ส่วนตัว เราก็กดไฟล์ส่วนตัวขึ้นมาเนี่ยคือตัวไฟล์ของ Flash Drive USB มันจะมีข้อมูลอยู่ข้างใน เวลาเราจะใช้เนี่ย ถ้าเราจะเอารูปย้ายจากใน Memory Card หรือในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย จะย้ายไปที่ Flash Drive เราก็กดค้างไว้ แล้วก็ย้ายหรือคัดลอกที่จัดเก็บ USB ลองตั้งโฟลเดอร์ไว้แล้ว เราก็กดย้ายมาที่นี่ ปรากฏ ตัวที่เราย้ายมาก็จะปรากฏอยู่ใน USB วิธีการก็ประมาณนี้